การเสียบใส่ก้อนขี้ไถแบบนี้นะครับ ปกติมันบ่เกิดนะครับผม อันนี้เกิดเสยมึนอีหลีนะครับ เป็นสายพันธุ์ระยอง 90 นะครับผม เบิ่ง เฮามาเบิ่งหัวดู เป็นจั่งใด เบิ่งเป็นไตเติ้ลเนาะพี่น้อง โอ้ย โอ้ย มันเสียบทะลุก้อนขี้ไถ พี่น้อง นะครับผม มันเสียบทะลุก้อนขี้ไถ ก็เลย มันบ่ได้มึนหรอก ซั่น <laughs> หาว่าบาปมันเนาะ ขี้อยู่เด้ หัวไฮนะครับนี่ โอ้ เสยตุ้ย งาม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  ถือว่างาม แต่ว่าบ่ค่อยสมต้นปานใดดอกพี่น้อง ต้นนี้ท่วมหัวยื่นมือนะครับ 4 เดือนนะครับ 4 เดือนครึ่ง ท่วมหัวยื่นมือ อันนี้หัวเทิงครับ อันนี้หัวเทิง อันนี้หัวเทิง เดี๋ยวมื้อถอนนี่ ถ้าเบิ่งหัวไต่ผมว่าใหญ่กว่านี้อีก โอ้ มันเสียบทะลุเนาะ นี่ระยอง 90 นะครับผม เหง้าหนึ่งใหญ่อยู่สามหัวก็ดีใจแล้วล่ะนะครับ <laughs> โอเค ส่ำนี้ก็ผ่านแล้วเนาะพี่น้อง นี่ พี่น้องเบิ่งต้นมันติละ <laughs> คักบ่ โอ้